การแบ่งการโฟกัสเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ หลายครั้งครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดเสียงเพลงให้ปั๊บนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ สวัสดีนะครับโค้ชคิดถึงค่ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่กบนะครับมามานะครับอ่ะโอเคนะครับอย่าลืมกดแชร์กันไปนะครับทุกๆท่านนะครับใครแชร์ขอให้รวยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดติดตามแบบเห็นโพสต์ก่อนนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดไลฟ์สดนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โอปป้าบินเข้ากรุงเทพแล้วเดี๋ยวมะรืนก็มีเรียนอีกถึง สี่ห้า ทุ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะปรับไลฟ์ตอนเช้าหรือตอนเที่ยงหรือตอนเย็นยังไม่มีแผนแน่นอนเลยนะครับเดือนนี้แบบถ้าเดือนไหนที่แบบมีการมีการเรียนเยอะนะครับหรือมีการเดินทางเยอะเนี่ยเวลาไลฟ์มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปกดคำว่าติดตามแล้วกดคำว่าเห็นโพสต์ก่อนนะครับก็คือกดติดดาวของเพจนั่นเองนะครับโอเควันนี้นะครับในเรื่องของการแบ่งโฟกัสนะครับทำยังไงเราจะสามารถสั่งตัวเองให้สร้างอนาคตใหม่ได้สิ่งเหล่านี้ครับคุณจะต้องแบ่งโฟกัสนะครับโดยการที่คุณเขียนสิ่งที่คุณจะต้องตัดออกออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การบ้านที่คุณจะทำวันนี้นะครับก็คือเขียนสิ่งที่คุณจะต้องตัดออกนะครับสิ่งที่คุณจะตัดออกคืออะไรครับคือเรื่องที่คุณทำแต่ผลลัพธ์น้อยฟังให้ดีนะครับอันนี้โคตรสำคัญเลยนะครับ เรื่องที่คุณทำมันแต่ผลลัพธ์น้อยเช่นผลลัพธ์ทางด้านเวลาผลลัพธ์ทางด้านตัวเงินมันน้อยให้คุณ list ออกมาก่อนครับ list ใส่สมุดของคุณออกมานะครับกี่ข้อก็ได้ครับอย่างน้อยจริงๆแล้วควรจะประมาณ ห้าถึงสิบ ข้อขึ้นไปกำลังดีนะครับเช่นตื่นสายไถฟีดข่าวเล่นเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับ <laughs> ก็อาจจะมีเป็นผู้ใช้ความจริงนะครับอ่ะอ่ะสวัสดีครับอ่ะอาจจะมีแบบไถฟีดข่าวเผือกเรื่องชาวบ้านนู่นนี่นั่นนะครับคุณ list มาอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ข้อนะครับและนะครับ มันจะทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างครับว่าคุณน่ะ มัวแต่อ้างกับตัวเองว่าฉันยุ่ง ฉันไม่มีเวลา ฉันยุ่งฉันไม่มีเวลาฉันงานเยอะฉันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งยิ่งไปหมดเลยฉันไม่สามารถจัดตารางเวลาได้เลยฉันรู้สึกวุ่นวายมากเลยกับชีวิตฉัน ฉันรู้สึกวุ่นวายมากเลยกับชีวิตฉันนั่นคือข้ออ้างของคุณครับจริงๆเราทุกคนเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ทำยังไงมันจะได้ประสิทธิภาพมากกว่ากันวันนี้คุณบอกว่าเอออันนี้มันก็ไม่เสร็จงานที่หนึ่งไม่เสร็จงานที่สองไม่เสร็จงานที่สามไม่เสร็จงานที่สี่ไม่เสร็จสุดท้ายคุณสังเกตไหมครับคุณไม่ได้สักงานเดียวและสิ่งสิ่งนี้ครับเมื่อมันสะสมทุกๆวันทุกๆวันนะครับไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะมันจะทำให้คุณขาดความเคารพตัวเองครับและเมื่อคุณขาดความเคารพตัวเองครับ energy หายโดยไม่รู้ตัวครับ เพราะอะไรครับมันไม่มีเรี่ยวแรงจะไปโฟกัสกำลังใจให้กับตัวเองมันไม่มีคือเครื่องปั่นกระแสไฟอ่ะไฟมันดับเออต้องใช้คำนี้นะครับขอบคุณครับนะครับอ่าสวัสดีครับพี่มนต์และทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการแบ่งโฟกัส การแบ่งโฟกัสนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆโอเคไหมการแบ่งโฟกัสเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแบ่งโฟกัสอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับคือแบบที่คุณจะต้องไม่ทำมันครับหรือทำให้น้อยที่สุดเขียนออกมาก่อนครับว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเอาหนึ่งเดือนก็แล้วกันนะครับในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คุณใช้เวลากับอะไรบ้าง เขียนมาก่อนนะครับ แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับอ่าแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ ฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งที่คุณจะไม่ทำ อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่คุณจะทำนะครับ ก็คือ to do list กับ not to do list นะครับ ฝั่งที่คุณจะไม่ทำนะครับ เขียนมาอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ข้อครับ ว่าฉันทำอะไรแล้วได้อะไร เช่น สมมุติว่าถ้าฉันไถฟีดข่าว ฉันได้เงินไหม ไม่ได้ ฉันไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วได้เงินไหม no เสียเวลาด้วยนะครับ คุณจงบอกผลลัพธ์ต่อเรื่องที่คุณเขียน ยกตัวอย่างเช่น เดือนเดือนที่ผ่านมาไปปาร์ตี้กับเพื่อนสามครั้งสามครั้งนั้นได้เงินไหมครับ no เขียนไปเลยครับว่าไม่มีผลลัพธ์ เขียนไปเลยครับว่าไม่มีผลลัพธ์ ต่อมาครับ ตื่นสายทำงานได้น้อยลง มีผลลัพธ์ไหมครับ ไม่มีแถมเสียเวลาด้วย ให้เขียนตามความจริงนะครับ มันไม่ใช่การต่อว่าตัวเอง แต่เขียนเพื่อให้คุณตระหนักรู้ว่า โอเค ก่อนที่เราอ่ะจะสั่งตัวเองให้ไปมีอนาคตใหม่ ช่วยรับผิดชอบอ่าอนาคตในปัจจุบัน <laughs> คือช่วยรับผิดชอบในปัจจุบันก่อน ก่อนที่จะไปถามถึงอนาคต โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ ในเรื่องของการ not to do list นะครับ list ออกมานะครับ ใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์ yes ครับ ใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์ yes นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้อง list สิ่งนี้ออกมา อย่างน้อยห้าถึงสิบข้อ โอเคไหมครับ ตื่นสายได้ผลลัพธ์ไหม ไม่ได้ไถฟีดข่าว หรือบางทีเนี่ยตารางงานที่มันยุ่งเหยิงไปหมด สมมติว่าวันนี้สมมติว่าคุณน่ะไลฟ์ที่เพจเป็นหลักนะครับ ยิง ad อาจจะเป็นรอง คุณให้ความสำคัญกับเรื่อง โอเคนะครับ เมื่อกี้มันดับแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันดับแป๊บหนึ่งนะครับ คุณให้ความสำคัญถูกเรื่องหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราจะถามคุณวันนี้ครับ การโฟกัสผิดจุด หรือการโฟกัส ในสิ่งที่ให้พลังงานน้อย หรือผลลัพธ์น้อย มันจะไม่เสริมประสิทธิภาพให้คุณสำเร็จแบบเร็วๆ สวัสดีครับพี่อุนะครับ มันจะไม่เสริมประสิทธิภาพให้คุณสำเร็จแบบเร็วๆ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะไปในอนาคตเนี่ย ตระหนักรู้ให้ได้ก่อนว่าอะไรที่ฉันติด อะไรที่ฉันเป็นข้ออ้างกับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาคุณจัดตารางเวลาไม่ได้ คุณลองดูนะครับว่าคุณไปใส่ความสำคัญกับงานผิดจุดหรือเปล่า ใส่ความสำคัญกับงานผิดจุดก็คือไปทำงานเล็กงานน้อยงานย่อย เช่นสมมุติว่าคุณเป็นเพจที่แบบว่าเออแบบโอ้ปังมากๆนะครับ คุณจะมานั่งตอบแชทเองก็ไม่ใช่ คุณต้องมีคนจ้างแล้วนะครับ คุณต้องมีคนดูแล งานไหนที่ไม่ใช่ และมันเสียพลังงานคุณเอาให้คนอื่นทำครับ จ้างคนอื่นทำใช้เงินทำงาน ถ้าคุณได้เรียนพ่อรวยสอนลูกครับ ใช้เงินทำงาน โอเคไหมครับ สวัสดีครับพี่พรปิยานะครับ ใช้เงินทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณ list สิ่งนี้ คุณจะเห็นความสำคัญว่า เอ๊ะ นี่ฉันเสียเวลาแบบสิ่งนี้ไปเยอะหรือเปล่า ไถฟีดข่าว ดูละคร ดูซีรีส์ เสพข่าวลบ แต่ to do list ครับ คุณอาจจะ list ครับว่าส่วนในฝั่ง to do list ครับ อีกฝากหนึ่งนะครับ คือเป็นคู่กันโอเคไหม not to do list นะครับ ก็คือฝั่งขวา to do list ก็คือฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องดีเขียนไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เรื่องดีเราก็จะเขียนนะครับ เช่น แล้วอะไรล่ะ ที่ถ้าฉันทำฟังให้ดีนะครับ ถ้าฉันทำมันจะทำให้ฉันมีผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นคุณก็สมมติฐานก็ได้ว่าโอเค ถ้าฉันไลฟ์สดทุกวัน มันน่าจะสร้างรายได้อ่ะหรือผู้ติดตามก็ได้อ่ะถ้าฉันไลฟ์สดทุกวัน มันน่าจะสร้างผู้ติดตามให้กับฉันอย่างน้อย เดือนนี้ สามร้อย คนอ่ะคุณก็เขียนเป็นผลลัพธ์แบบนี้ก็ได้ สวัสดีครับพี่กิ่งดาวนะครับ คุณสามารถเขียนเป็นผลลัพธ์แบบนี้ก็ได้ เช่น ถ้าฉันไลฟ์สดทุกวันต่อเนื่อง ฉันจะได้ผู้ติดตาม สามร้อย คน ถ้าฉันฝึกเขียน content marketing สิ่งที่ฉันได้รับคือข้อ หนึ่ง ฉันเก่งขึ้น ข้อสองเนี่ยจะมีคนแชร์ฉันเยอะมากขึ้น อย่างน้อยเนี่ยยี่สิบ แชร์ต่อโพสต์ อันนี้เป็นต้น คุณสามารถที่จะตั้งสมมติฐานแบบนี้ขึ้นมาได้ มันเหมือนการปักธงรบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เราไม่เคยจะปักธงรบเลย ถามจริงครับว่าวันนี้ถามจริงนะ วิธีแบบเนี้ยที่ดูเรียบง่ายมากๆครับ แต่เชื่อไหมครับว่า Brian Tracy ใช้ Gary Vee ใช้เอ่อ T. Harv Eker ใช้ และหลายๆคนใช้ครับ คุณทำวิธีนี้บ้างหรือไม่ครับอ่ะใครคิดว่าตัวเองทำนะครับ พิมพ์ทำใครคิดว่าไม่เคยทำเลยค่ะ พิมพ์ไม่เคยทำนะครับ ใครเคยทำวิธีนี้บ้างครับ พิมพ์ทำใครไม่เคยทำครับ พิมพ์ไม่เคยทำโอเคไหมครับ ใครทำพิมพ์ทำใครไม่เคยทำพิมพ์ไม่เคยทำโอเคไหมครับ ใครทำวิธีนี้พิมพ์ทำครับ ใครไม่เคยทำมาก่อนเลย พิมพ์ไม่เคยทำครับ แล้ววันนี้คุณจะรู้เลยครับว่าอะไรที่คุณติดอะไรที่คุณอ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อะไรที่คุณอ้างนะครับ ก็คือสิ่งที่คุณอยู่ในขวามือนั่นแหละครับ ก็คือในเรื่องของ not to do list คุณไถฟีดข่าวมากไป คุณเผือกเรื่องชาวบ้านมากไป คุณแบบเออมัวแต่เล่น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 นะครับ คุณไม่ทำอะไรเลย และในทางซ้ายมือมีอะไรบ้างที่เราจะเสริมพลัง หรือจะเสริมให้เรามีรายได้มากขึ้น เช่น เราไปลงคอร์สออนไลน์ หรือเราไปลงสัมมนาที่มันสร้าง energy ให้กับเรา หรือลงคอร์สที่มันมีกลยุทธ์ หรือซื้อหนังสือ หรือไปพบปะผู้คน อันนั้นแหละครับ เป็นสิ่งคำตอบว่าอ่าไม่เคยทำถูกไหมครับ ว่าอะไรนะครับ จริงๆ เรื่องนี้เราเคยพูดนานแล้วนะครับ แต่เราจะจะย้ำใส่ให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่งทำโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้เลยครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำสิ่งสำคัญนะครับ ที่คนสำเร็จมีคือเขาไม่ได้โฟกัสผิดจุดครับ เขาโฟกัสจุดที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนสำเร็จโฟกัสจุดที่ให้ผลลัพธ์สูงสุดครับอ่าไม่เคยถูกไหมครับ คนสำเร็จนะครับ โฟกัสจุดที่ให้ผลลัพธ์สูงสุดครับ และอะไรเป็นจุดที่ให้ผลลัพธ์สูงสุดครับ เช่นนะครับ ถ้าฉันยิง ad โอเค ฉันลงทุนไป สองหมื่น บาท สมมตินะ ฉันจะได้มา หนึ่งแสน บาท อันเนี้ยมันก็คือถือว่ามีผลลัพธ์ เพราะ สองหมื่น บาทก็คือการลงทุน หนึ่งแสน บาทก็คือรายได้ กำไรก็คือ แปดหมื่น ถูกไหมครับ อันนี้เป็นต้นเพิ่งได้ทำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเป็นวิธีที่เรียบง่ายมากๆ แต่จริงๆนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจวิธีเรียบง่าย แต่จริงๆวิธีนี้ทำให้คุณเห็นชัดครับว่าอะไรที่คุณหยุดยั้งคุณอยู่ คุณต้องถามตัวเองครับ ตลอดเส้นทางที่คุณอยากจะสำเร็จนะครับ อะไรหยุดยั้งฉันอยู่ อะไรหยุดยั้งฉันอยู่ และคำถามที่สองครับ อะไรที่มันสำคัญกับฉันตอนนี้ อะไรที่มันสำคัญกับฉันตอนนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกนะครับ ถามตัวเองว่าอะไรที่มันหยุดยั้งฉันอยู่ ถ้าคุณยังไม่มีผลลัพธ์ณปัจจุบัน ถามครับว่าอะไรหยุดยั้งฉันอยู่ ข้อหนึ่ง และคำถามที่สองครับ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน ทำตรงนั้น ทำตรงนั้น และโฟกัสตรงนั้น โฟกัสเพียงสิ่งเดียว โฟกัสเพียงสิ่งเดียว ใครเข้าใจในตรงนี้ครับ พิมพ์ yes มาเลยนะครับ อ่ะ ใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์ yes มาเลยนะครับ มามานะครับ ส่วนใครที่อยู่ในคอร์ส อ่า The Magic นะครับ เราก็จะตามเข้าไปนะครับ สักครู่นะครับ อึบอึบอึบโอเคนะครับ อ่ะ เข้าตัว The Magic ไปรอนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่เป็นการบ้านอยากจะให้ไปทำนะครับ ก็ทำตามที่บอก to do list กับ not to do list นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียบง่ายนะครับ เพราะว่าตอนที่โอป้าเขียนออกมานะครับ ตกใจมากนะครับ <laughs> เออ กูทำอะไรของกูนี่นะครับ ปรากฏว่าบางทีเรา เราหลายๆคนหลุดใช่ไหมครับ ว่า เอ๊ะทำไมวันนี้กู กูเรียนคอร์สนี้ไม่จบ ทำไมวันนี้กูทำอันนี้ไม่จบ ทำไมเวลากูมันล็อกไม่ได้เลย ทำไมเราล็อกเวลาไม่ได้ครับ คำตอบมันมีอยู่ชัดเจนครับ เหตุผลที่คุณล็อกเวลาไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณไม่ได้ล็อกมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ to do list กับ not to do list เนี่ยมันเหมือนกับทำให้คุณนะครับได้ล็อกเวลานะครับ ได้ล็อกเวลากับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะฝากเทคนิคสั้นๆนะครับ ก็คือ to do list กับ not to do list นะครับ พรุ่งนี้เราก็ยังไลฟ์เวลาปกติอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ โอป้าอาจจะเรียน เก้าโมงถึงห้าทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไลฟ์ตอนเช้าก็เป็นดึกเลย แต่โอป้าคิดว่าน่าจะไลฟ์ตอนเช้านะ เพราะเดี๋ยวตอนดึกๆอาจจะ slow life นะครับ เออ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก น่าจะเป็นไลฟ์ช่วงเช้า โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากดติดดาวนะครับ แบบเห็นโพสต์ก่อนเอาไว้ไปที่เมนูติดตาม แล้วไปคำว่าเห็นโพสต์ก่อน โอเคไหมครับ มันก็จะทำให้คุณนะครับได้เจอนะครับ แล้วก็ขอฝากในช่วงท้ายไว้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตัวประกาศคร่าวๆไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้นะครับการ mentor นะครับ หลายคน request เยอะมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ schedule เต็มถูกไหมครับ แต่ในคอร์สแหกคนรวยห้านะครับที่เราเปิด pre-order แล้วนะครับ ก็คือเป็นคอร์สออนไลน์ที่สอนคุณตั้งเป้าหมายนะครับอันนี้คือเราขอโปรโมทไว้เลยนะครับในช่วงท้ายไลฟ์สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ ข้อหนึ่งคือเรียน สิบ วันเต็มในออนไลน์ ข้อสองนะครับเรามีการติดตามอีก สามสิบ วันนะครับ ข้อสามนะครับคุณจะได้รับการ mentor coaching ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยโอป้าไม่ค่อยมีคิวว่างโอเคนะ แต่อันนี้คือแหกคนรวยห้าเราจะล็อกไว้ให้กับนักเรียนที่เรียนแหกคนรวยห้านะครับ ซึ่งปกติถ้าคุณ mentor คุณต้องจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ต่อครั้งละหนึ่งชั่วโมงอันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่อันเนี้ยเราให้คุณในราคาคอร์สที่ถูกมาก คอร์สเนี้ยอันนี้บอกเลยว่าเป็นพรีเมียม แล้วเป็นเนื้อหาต่างประเทศทั้งหมด รวมมาทั้งหมด หก อาจารย์ที่โอป้าได้มีโอกาสเรียน แล้วเป็นกูรูระดับโลกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคุณจะได้เป็นหนังสือนะครับ กลับไปด้วยนะครับ เราจะส่งให้คุณที่บ้านฟรีนะครับ บอต้องจ่ายตังค์นะครับอ่ะคุณจะได้สิ่งนี้นะครับ แล้วคุณก็จะมีหนังสือแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันนะครับ หนังสือเป็นลิขสิทธิ์นะครับ งดการก๊อปปี้นะครับ ส่วนใครขยันก๊อปปี้ก็ทำไปนะครับ <laughs> นะครับนะเป็นคนมีคนตีนด้วยนะครับอ่าล้อเล่นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มีหนังสือให้นะครับ มีเป็นคอร์สออนไลน์ ตัวนี้เป็น Success Advanced Program นะครับ ไม่ใช่ตัวพื้นฐาน ตัวพื้นฐานจะเป็นแหกหัวรวยสองนะครับ แต่ตัวนี้เป็น Advanced นะครับ โปรแกรม เป็นโปรแกรมสูตรสำเร็จในแบบ เอ็น แอล พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเพียงโค้ชนะครับที่จบแบบมีใบรับรองนะครับ ที่จะสอนคุณเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันมันต้องเรียนแหมมากๆนะครับ เออ ถามว่าถามว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนเรียนไปแล้วไปเปิดคอร์สจะเป็นไงโอป้าก็ก็ได้แค่นั้นนะครับ <laughs> ก็ได้แค่นั้นนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของเขานะครับ แต่วันนี้สิ่งที่โอป้าอยากให้คุณทำนะครับ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ถ้าคุณทำแบบเต็มที่นะครับ บอกเลยว่าจริงๆแล้วเรียน สิบ วันกับ mentor อีก สามสิบ เป็น สี่สิบ วันนะครับ หายากมากนะครับ ที่คุณจะได้จ่ายแค่ราคา เก้าพันเก้าร้อย แต่สำหรับ ห้าสิบ คนแรกนะครับ เราให้สิทธิ์ mentor คุณเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ไม่ใช่ผู้ผิดหนึ่งครั้งนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ และเรามีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณชำระเพียง แปดพันเก้าร้อย คุณสามารถผ่อนชำระได้นะครับ ไปติดต่อถามแอดมินนะครับ ทุกคอร์สนะครับที่ราคาเกิน สามพัน นะครับ ถ้าคุณไม่สะดวกจ่ายสด คุณสามารถผ่อนชำระได้นะครับ เป็นเงินสดนะครับ เพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยมันจะเรียนเนี่ยปลายสิงหานะครับ คอร์สนี้มันจะเรียนปลายสิงหา เป็นคอร์สที่เป็น mentor program ครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบไม่ใช้เวลาถึงหนึ่งปีนะครับ โดยที่คุณแบบไม่ได้ไปแบบโอ้ไปนั่งก๊อปปี้ใครวันๆนะครับในเนี้ยเราถอดแบบกลยุทธ์ความสำเร็จมาทั้งหมดแล้วนะครับ จากบทเรียนที่เราได้เรียนนะครับ และเราจะส่งตรงให้คุณนะครับ และทั้งคอร์สเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์ย้ำนะครับว่าเป็นลิขสิทธิ์ และถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ไม่ต้องลงเรียนเลยนะครับ เพราะอันเนี้ยเราตามล่าคุณนะครับ ทั้งหมด สี่สิบ วันนะครับ ก็คือในคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็มีติดตามอีกทั้งหมด สี่สิบ วัน รวมถึง mentor นะครับ ซึ่งมันคุ้มมาก แค่ mentor คุณก็คุ้มละ เพราะมีหลายคนอยากจะหลังบ้านกับโอป้าถูกไหมครับ หลายครั้งเนี่ยคุณอยากจะหลังบ้าน แล้วเดี๋ยวในตัวต้นเดือนนะครับ เราจะเปิด mentor program ที่ไม่เกี่ยวกับแหกหัวโลห้านะอ่าแหกหัวโลห้าเนี่ยมี mentor program นะครับ แล้วก็มีคือมันจะเป็น coaching หนึ่งครั้งถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณนะครับชอบแบบหลาย ๆ ครั้งก็มีเปิดเป็น วี ไอ พี กับ Super วี ไอ พี ให้นะครับ นั่นก็คือคุยกัน สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งนะครับ โอป้าก็จะล็อกนะครับ schedule ของคุณไว้นะครับ คุณสามารถล็อกตารางเวลากับโค้ชได้นะครับ คุยจะคุยถ้าคุณชอบแบบว่าอยากจะ save ไว้คุณจะสร้างกลุ่มปิดนะครับ แล้วก็คุยกันสองคนก็ได้ครับ จะได้ save ไปดูนะครับ หรือคุณอยากจะ call Zoom หรือคุณอยากจะแบบไหนบอกโค้ชมาค่ะ เดี๋ยวโค้ชจะจัดให้คุณนะคะ หรืออยากจะโทรธรรมดาก็ได้นะครับ การคุยในที่นี้จะเป็นการคุยเรื่องตั้งเป้าหมายโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่นอกเรื่อง โอเคไหมการคุยแบบนี้นะครับ เพราะอะไร เราตั้ง mentor coaching ให้คุณเพื่อจะ support คุณในการเป็น consult คุณนะครับในตลอดเส้นทางในการที่คุณเรียน Success โปรแกรมนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับและหนึ่งเอ่อ หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะเป็นของ ห้าสิบ คนแรกเท่านั้นที่ลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็ในต้นเดือนสิงหานะครับเราจะเปิด mentor program ในการที่แบบ coaching นะครับเราปกติเราจะไม่ได้รับ เคส coaching นะครับอันนี้โอป้าเคลียร์คิวให้แล้วนะครับใครที่มองไว้แล้วก็ถามไม่ตลอดนะครับกรุณามาลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดนะครับเดือนหน้าเราจะเปิดแล้วก็สำหรับคนที่อยากเจอตัวจริงนะครับเราจะรับจำกัดซึ่ง Social Distance ใช่ไหมครับเรารับแค่รอบละสิบคนฟังให้ดีนะครับเราจะรับคุณแค่รอบละสิบคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบคนนี้ก็จะมารวมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งถ้าคุณสนใจคุณก็ค่อยไปลงทะเบียนนะครับ เอ่อมันจะมีในเรื่องของ วี ไอ พี Coaching เกิดขึ้นแต่รับแค่สิบคนโอเคนะครับรับแค่สิบคนนะครับแล้วก็อันที่สองครับก็จะมีเป็นเปิดเป็น mentor นะครับโค้ช one on one หมายถึงว่าคุณอยากจะ call นะครับหรือคุณอยากจะเปิด Zoom นะครับหรือคุณอยากจะ โอ บี เอส หรือคุณอยากจะอยู่ในเฟซกลุ่มปิดก็ได้สวัสดีครับพี่นะน้องบอมแบมคนสวยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นอย่างบางท่านนะครับบางท่านเนี่ยเขาสร้าง Facebook กลุ่มปิดนะครับแล้วก็ให้โอป้าไลฟ์อยู่ในนั้น <laughs> แล้วก็เชิญเขาขึ้นขึ้นกล้องนะครับพอเราไลฟ์แล้วเราก็เชิญเขาขึ้นกล้องเราสองคนคุยกันแต่อยู่ในกลุ่มที่มีแค่เราสองคนเขาก็สามารถ save ไปดูได้อันนี้ save ไปดูได้นะครับก็แล้วแต่วิธีทางไหนของคุณนะครับบางคนอยากจะยกหูโทรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเปิดให้มีตามนี้นะครับที่เราบอกไว้คุณรอตามประกาศได้เลยแต่ตอนนี้สิ่งที่คุ้มที่สุดที่โอป้าแนะนำคุณนะครับคือตัวแหกคนรวยห้าซึ่งมันแบ่งเป็นตัว section ทั่วไปกับ section วี ไอ พี กับ Super วี ไอ พี นะครับ ถ้าคุณเป็น วี ไอ พี กับ Super วี ไอ พี นะครับเราเพิ่มรอบ coaching ให้กับคุณนะครับก็คือคุยกับคุณเรื่องเป้าหมายโดยตรงล้วนๆนะครับบอกเลยว่าถ้าคุณจ่ายที่อื่นนะครับน่าจะมากกว่า สองถึงสามหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเราไม่ได้เปิดแต่อันนี้ถือว่าเป็นเป็นแหกคนรวยครั้งแรกที่เปิดนะครับและมันจะ advance ขึ้นเรื่อยๆเพราะเนื้อหาที่เรียนมันไม่ได้แบบหาได้ง่ายๆนะครับแล้วมันก็ต้องใช้แบบ คือเราเรียนมาแบบตัวที่เป็นเนื้อหาที่เป็นแบบครอบคลุมของหลายๆท่านนะครับที่เป็นกูรูนะครับด้านความสำเร็จโดยเฉพาะนะครับในแบบของศาสตร์ เอ็น แอล พี นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเรายินดีมากๆที่จะเปิดนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะแค่กับบางคนนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนคนนั้นนะครับ คุณผ่อนได้นะครับคุณผ่อนได้นะครับเพราะว่าอย่างตอนที่สมัยที่โอป้าเรียนนะครับ เอ่อโอป้าก็เคยลงค่า coaching เนี่ยสองแสนอันนี้คิดเอานะครับ coaching เนี่ยชั่วโมงเดียวนะครับสองแสนโอป้าก็ผ่อนเอาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถติดต่อผ่อนได้เพราะมันเรียนนู่นไปเดือนหน้านะครับคุณก็ผ่อนจนคุณพอใจนะจ๊ะโอเคนะครับใครคิดว่าโอเคนะครับคุณคิดว่านะครับอย่างตอนนี้ราคาที่เราเปิดเนี่ยคุณนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับ เก้าพันเก้าร้อย คุณคิดดูดีๆนะครับถ้าคุณได้ coaching เฉยๆอ่ะคุณยังต้องจ่ายแพงเลยแต่อันเนี้ยยังได้คอร์สออนไลน์และได้หนังสือนะครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับเออส่งถึงบ้านฟรีด้วยนะครับแล้วคุณสามารถที่จะใช้หนังสือเนี่ยนะครับมีใบนะครับมีใบนะครับ <laughs> มีใบเห็นไหมมีใบเห็นไหมครับเอาให้ดูเล่นๆนะครับเออมีใบนะครับมีใบมีเอามาล่อด้วยนะครับ อ่ะคุณก็สามารถใช้หนังสือนี้เรียนกับโค้ชได้นะครับในการทำ on process ต่างๆโอเคไหมครับซึ่งอันเนี้ยเราจะมีการ feedback กับคุณตามการบ้านในหนังสือนะครับซึ่งอันเนี้ยเราทำตามแบบที่ท่านอาจารย์เราสอนเลยนะครับเราจะ comment feedback คุณ by week by week by week นะครับ ทั้งหมดเนี้ยก็โอ้เยอะมากเลยนะครับแปดสัปดาห์นะครับอ่าไล่ลงไปพูดผิดนะครับเราไม่ได้คอนคอมเอ่อเราไม่ได้ตามคุณสามสิบวันพูดผิดเราตามคุณแปดสัปดาห์สองเดือนอ่ะแม่งนับวันผิดโอเคเราตามคุณสองเดือนนะครับโอเคไหมเราจะตรวจคุณนะครับ by week by week นะครับแล้วก็ feedback นะครับและคอมเมนต์ให้กับคุณนะครับโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากที่คุณได้โทรหนึ่งครั้งและคุณกำหนดวันได้เลยนะครับแต่แนะนำให้คุณเรียนไปสักพักก่อนแล้วคุณค่อยโทรนะครับไม่งั้นตอนที่คุณโทรครั้งแรกมันจะมาได้ปัญหาทุกคนจะได้สิทธิ์คนละหนึ่งครั้งนะครับเพียงแต่ห้าสิบคนแรกคุณจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทนะครับบอกเลยว่าปกติคอร์สที่เรียน เอ็น แอล พี นะครับไม่ว่าคุณจะเรียนกับใครส่วนใหญ่ค่าคอร์สแพงหมดครับมีโอป้านี่คือว่าถูกสุดในตลาดแล้วนะครับแหกคนเลยห้าโอป้ามองเลยว่าถูกมากๆเพราะว่าแบบมันได้ mentor coaching นะครับแล้วก็ได้หนังสือแล้วก็ได้คอร์สออนไลน์เรียนแล้วก็ได้การติดตามอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนที่เราวาง target แหกคนเลยห้านะครับก็ อาจจะต้องคัดกรองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ใช่นะครับเราเจอกันในคอร์สนี้สามารถติดต่อและผ่อนได้นะครับไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการผ่อนคุณแค่ผ่อนให้จบก่อนวันเข้าเรียนโอเคไหมครับสามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าคุณเป็นนะครับนักเรียนเก่านะครับคุณก็สามารถทักไปได้ทุกคอร์สนะครับที่เป็นนักเรียนเก่าคุณสามารถทักเข้าไปขอราคาได้ราคาเต็มคอร์สนี้อยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับบอกเลยครับว่าแพงนะครับแพงนะครับต้องใช้คำว่าแพงครับแต่จริงๆแล้วสำหรับโอป้านะครับที่เปิดราคาให้คุณเนี่ย คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณเรียนโปรแกรมแบบ success จริงๆคุณต้องจ่ายมากกว่าประมาณแสนห้านะครับนั่นคือสิ่งที่คนอาจจะมองว่าแพงถูกไหมครับโอป้าก็ว่าแพงนะตอนที่เห็นแต่พอโอป้าดูแล้วนะครับไม่แพงเลยเพราะว่าเราเห็นเนื้อหาแล้วนะครับที่จะทำให้กับคุณนะครับ การที่คุณนะครับต้องมี mentor นะครับตลอดทางนะครับคือคุณไม่มีคนตอบคำถามนะครับคุณลองวัด ในตลาดได้ครับโอป้าไม่อยากวัดเรื่องราคาหรืออะไรกับใครมากมายนะครับแต่วันนี้สิ่งที่เราให้คุณนะครับคือการที่เราอ่ะอยากจะประกบคุณนะครับทั้งหมดเนี่ยรวมกันมันก็สามเดือนนะถ้ารวมกับวันที่เรียนนะครับก็เกือบสามเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุดที่ให้กับคุณนักเรียนเก่าทุกคอร์สฟังให้ดีนะครับนักเรียนเก่าทุกคอร์สคุณ inbox ขอราคาพิเศษได้แล้วก็ขอผ่อนกับแอดมินนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเราเปิดราคานะครับ pre-order อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย โอเคไหมถ้านักเรียนเก่าคุณ inbox ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับห้าสิบคนแรกนะครับที่เป็นคนใหม่นะครับคุณใช้สิทธิ์ลดพันหนึ่งได้ส่วนนักเรียนเก่านะครับ คุณได้ลดอยู่ละนะครับ แล้วคุณอาจจะมีลดอีกขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะติดต่อไปได้ อันนี้จัดให้แล้วนะครับ ส่วนเดือนหน้ารอติดตามนะครับว่าเราจะเปิดตัวนะครับ วี ไอ พี Coaching ตอนไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะรับแค่รอบละ สิบ คน ฟังให้ดีนะครับ เพราะเราต้องการให้คุณโฟกัส โอป้าต้องการเดินดูคุณทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อมันจะมี section พิเศษนะครับ ในเรื่องของหลายคนที่อยากจะได้เรื่องดิจิตอลนะครับ ถ้าอยากจะให้โค้ชดูนะครับ ก็ รอตัวนี้ สิบ คนนะครับ รอบละ สิบ คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอชมนะครับ ซึ่งเราอาจจะกระจายไปในหลาย ๆ ที่นะครับ แต่ตอนนี้อาจจะฝังอยู่ที่กรุงเทพก่อนนะครับ เพราะว่ามันดูจะปลอดภัยสุดนะครับ ในการเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแจ้งข่าวสารไว้ให้พี่ๆทราบนะครับ ใครคิดว่า ลองถามความเห็นดูครับ เอาจากใจนะครับ คุณคิดว่าความสำเร็จคุณควรจบในปีนี้หรือเปล่าครับ ช่วยบอกโอป้าดีครับ คุณคิดว่าความสำเร็จคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเงินรถหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ คุณคิดว่ามันควรจบภายในหนึ่งปีไหมครับ ผลลัพธ์มหาศาล อย่างโอป้าก็ตั้งเป้าไว้นะครับ ก็คือ สิบ ล้านบาท ขั้นต่ำนะ มันควรจะจบในปีนี้ไหมครับ แล้ววันนี้มันมีอะไรที่ติดอยู่นะครับ เราจะใช้ทางจิตนะครับ บวกกับในเรื่องของตัว success นะครับ เราจะเอาทั้ง เอ็น แอล พี นะครับ ที่เป็นในเรื่องของในเรื่องของการแกะจิตนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ็น แอล พี นะครับ ในเรื่องของคุณค่า แล้วก็ เอ็น แอล พี ในเรื่องของ success program นะครับ มาใส่ อันนี้เราจะเอาคุณเข้า loop โปรแกรม มันเหมือนเป็น mentor program อะแต่เป็นด้าน success เพราะฉะนั้นเป้าหมายอะไรก็ตามที่คุณทำ เราจะรู้หมด และทุกสิ่งที่คุณเป็นนะครับ สิ่งที่คุณไม่เคยทำ แล้วคุณจะอึดอัดมากในคอร์สนี้บอกเลยครับ คอร์สนี้จะทำให้คุณอึดอัดแบบสุดตีนนะครับ ต้องใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่พร้อมเปลี่ยนไม่ต้องลงครับเสียดายเงินนะครับ คุณไปลงกับโค้ชคนอื่นก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องตามคุณแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าโค้ชมั่นใจนะครับในการติดตามนะครับ ถ้าคุณจบในปีนี้ถ้าไหนตามก็คือตามนะครับ คุณลองไปถาม mentor coaching จากที่อื่นได้เลยนะครับ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เราเปิดให้คุณนะครับคุณจะ call คุณจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างโอป้าเองก็ต้องจบในปีนี้เหมือนกับพี่เลยนะครับ ควรจบในปีนี้ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจบในปีนี้นะครับ พลังงานหรือ energy เราก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง ในคอร์สนี้เราจะมีเสริมให้คุณนะครับ ทั้งเรื่องของ mindset นะครับ energy นะครับ คุณค่านะครับ แล้วก็เรื่องของ success ในการติดตั้งความสำเร็จคุณเข้าไป เรามี process หลายอย่าง แล้วทุกอย่างก็จะมีในหนังสือ เราจะ recommend คุณ by week นะครับ เพื่อ คือถ้าคุณเน่ยเข้าตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นของ Success Program อ่ะคุณต้องจ่ายมากถึงประมาณ ห้าหมื่นถึงแสนบาท เพราะว่าโอป้าเคยผ่านมาแล้ว โอเคไหมครับ โอป้าเคยผ่านมาแล้ว คุณต้องจ่ายมากกว่า ห้าหมื่นถึงแสนบาทที่จะเข้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ แต่อันเนี้ยคือเราพาคุณทำแล้วเรา recommend คุณด้วย โอเคไหม by อาทิตย์เลย by อาทิตย์ by อาทิตย์นะครับที่เราให้กับคุณนะครับ นั่นคือสิ่งที่คิดว่าคุณต้องการพี่เลี้ยงคุณเจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราฝากตัวแหกความรวยห้าไว้ด้วยนะครับ ฝากโปรโมทด้วยนะครับ เราไม่ได้ยิง ad ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เหมือนคอร์ส neuro เนี่ยก็ไม่ยิง ad ไม่อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้จะต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีปีนี้เท่านั้นถูกต้องนะครับ จะต้องเลิกเป็นลูกจ้างโอ้ทำได้พี่ เหมือนโอป้านะครับ แค่ฟันธงเลยครับว่ากูไม่เป็นลูกจ้างใครนะครับ กูนั่งทำงานที่ไหนก็ได้ อยู่ตรงไหนกูก็ได้เงินนะครับ เก๋ๆนะครับ <laughs> เราต้องสั่งตัวเองแบบนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพี่ๆก็สามารถทำได้นะครับ มันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนหรอกนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมติดตามนะครับ ในส่วนที่โอป้าบอกพี่นะครับ ว่ากดติดดาวไว้นะครับ บางทีอาจจะมีไลฟ์เช้าไลฟ์บ่ายไลฟ์เย็นไม่แน่นอนเลยในเรื่องเวลานะครับ เราบินทุกสามวัน <laughs> ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เรากำลังรวบรวมพลังงานสูงนะครับ แล้วก็เนื้อหาเรียนต่างๆนานาเนี่ย คิดว่าทุกคนได้ประโยชน์มากมายแน่นอนครับ แล้วอย่าลืมติดตามหน้าเพจดีๆนะครับ ทุกเคล็ดลับที่คุณฟังคุณไม่รู้หรอกว่ามันมาจากที่ไหนบ้างนะครับ แต่เราได้ความรู้จากปรมาจารย์ต่างๆที่เก่งมากๆนะครับ ซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆครับแล้วโอป้าก็ตกผลึกแล้วนำมาให้กับคุณนะครับ อย่าลืมนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ not to do list นะครับ กับ to do list นะครับ ไปทำให้เป็นประโยชน์ซะ โอเคนะนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ